สวัสดีครับครับครับอ่า มาลุ้นกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อคืนเยอรมันไม่มานะครับ เยอรมันไม่มาเจอหน้ากัน มาอีกข้างนึงแทนเยอรมันเนี่ย <laughs> เจ็บใจเหมือนกันครับ วาง วางสองมาเจ็ดวางเจ็ดมาสองเนี่ย ลุ้นกันต่อไปเบาๆลุ้นกันต่อกันไปเบาๆครับสำหรับคนชอบเล่นสามรัฐไม่สวยนะครับ ก็ใครจะเล่นสามรัฐปั่นไปดาวโจนส์รอดาวโจนส์หน่อยก็ได้ดาวโจนส์ยังเดินดีกว่านะครับ ดาวโจนส์สี่วันก็เจาะไปสองรอบนะครับ ก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สามรัฐไม่สวยครับ รันต่อไว้ครับรันต่อไปสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับ ถ้าคิดว่าเลขที่ผมวางสวยตามครับ ถ้าคิดว่าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ เยอรมัน เปิดที่บวกครับ ห้าห้าเก้าห้าสอง ครับ ห้าห้าเก้าห้าสอง เลขสุดที่จับได้คือ เจ็ด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เจ็ด ครับ เนาะไม่ใช่ หมา สองห้าห้าสอง เหมือน นี่คืออิสระ เพราะปิดท้าย เจ็ด เหมือนกันครับ แต่จับที่บวกนะครับ จับที่บวก ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ครับ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ ครับ มาห้าเข้าไปครับ สามตัวที่ได้ครับ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ครับ เยอรมัน ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที ดาวโจนส์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ